สวัสดีครับ ช่องหัวทองมองบอลนะครับผมคลิปนี้ก็มาอัปเดตตลาดซื้อขายกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผม ยักษ์ใหญ่ของลีกปารีสแซงต์แชร์แมงครับผมได้เปิดตัวสองนักเตะใหม่นะครับผมก็คือว่ามานูเอล อูกาเต้นะครับผมกับมาโกเซนซิโอ นะครับ ตัวที่น่าสนใจเนี่ยคือมาโกเซนซิโอซึ่ง หมดสัญญากับเรอัลมาดริดนะครับไม่ ไม่ได้ต่อสัญญากันใหม่เนาะก็ได้ย้ายมาเปิดตัวกับ ปารีสนะครับในเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ ตอนนี้ได้ เข้ารับการตรวจร่างกายแล้วครับรอแค่เป็นประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นก็ คือว่าน่าสนใจเนี่ยคืออเซนซิโอนะครับ เนี่ยเเขาเข้ามา ย้ายเข้ามาเป็นตัวแทนของลิโอเนลเมสซี่นะผมซึ่ง เพิ่งจะอำลาสโมสรไปนะครับหลังเข้ามาอยู่ได้สองปีก็ เอ่ออเซนซิโอนะครับผมก็ต้องการ หาความท้าทายใหม่ๆรวมถึงพื้นที่ลงเล่นนะครับผมก็ตัดสินใจเนาะ ย้ายมาก็เป็นมิดฟิลด์ถนัดซ้ายนะครับแต่เล่นปีกขวานะครับเป็นสไตล์ตัดในเข้ามายิงก็คือเขามีการวางเท้ายิงที่ดีนะครับผมจ่ายบอลดี แต่ว่าผลงานเนี่ยจะไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่ก็เลย ก็เลยไม่ได้เป็นตัวจริงของ คาร์โลอันเชลตินะครับก็ โอเคอีกตัวหนึ่งก็มานูเอล อูกาเต้ผมก็ไม่เคยเห็นเขาเล่นนะครับแต่ว่า เขาเป็นนักเตะที่ได้รับการจับตามองมากๆนะครับใน ในยุโรปนะครับผม ก็มีทั้งเชลซีที่ยื่นซื้อนะครับแล้วก็แข่งกับปารีสนี่แหละก็เป็นสุดท้ายที่เป็นปารีสเนี่ย ได้ตัว กองกลางรายนี้ไปนะผมก็ค่าตัวนี่ครับหกสิบล้าน ยูโรนะครับผม ก็โอเค นะครับปารีสเปิดตัวสองกองกลาง ตัวใหม่นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามคลิปด้วยนะครับผมจะมีคลิปอัปเดตมาเรื่อยๆเลยยังไงฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ